Qui pendant oui presque plus d'une année m'ont séquestré, malmené, sous prétexte de faire de moi un homme vrai. Avec les coups dans le verre.
ขณะนี้ท่านกำลังรับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม NSS 6 ในระบบ KU band ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมวิทย์รัตนโกสินทร์ในรายการตำนานพระเกจินะครับทุกเช้าวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึงเวลา 6 นาฬิกาครึ่งชั่วโมงดีๆอย่างนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักสัมผัสอัตชีวประวัติ อันเรื่องชื่อว่าทำไมหลวงพ่อองค์นี้ถึงได้โด่งดังนักหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ทราบเลยว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไรวันนี้ผมพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคนี่เราผ่านไป2ตอนแล้วนะหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ติดตามรายการของเราตอนนี้นี่เป็นตอนที่3แล้วนะครับไม่มีตอนอวสานนะเป็นตอนจบของหลวงพ่อปานเท่านั้นเองนะครับนี่ผมก็อ่านอยู่นะครับตอนที่มาเริ่มมาจัดรายการตอนเช้าๆอย่างนี้นะอมตะพระเกจิอาจารย์นะครับใครที่อยากได้ฉบับเต็มนะครับก็ท่านผู้ชมหาซื้อแล้วก็สะสมได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป บริษัท GM Discovery เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับผมอันนี้ใครสนใจแล้วก็ไปหาซื้อเก็บสะสมเป็นคอลเลคชันได้เลยนะครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับหลวงพ่อปานซึ่งมันถือว่าเป็นตอนที่3แล้วคงจะทราบแล้วนะครับว่าความเป็นมาของวัดเป็นยังไงความเป็นมาของท่านเป็นยังไงนะครับคุณประวัติของท่านที่ทำก่อให้เกิดเป็นประโยชน์แห่งบ้านบางนมโคเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เราไปชมกันในตอนที่3พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยครับ
ทุกสถานที่สิ่งที่น่าสนใจรวมประวัติศาสตร์ที่มีบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางของขลังของสะสมที่ชวนติดตามเราจะพาท่านไปรู้ลึกในทุกแง่มุม
กับผมวิทย์รัตนโกสินทร์กับแขวนพระพลิกชะตาชีวิตที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์
ถ้าคุณอยากรู้ต้องดูรายการจับกระแสพระทางช่อง 8 TCC TV พูดได้ทุกคืนวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไปอย่าลืมจับกระแสพระรายการดีมีที่ TCC TV พูดได้
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดี ชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร 0858569592 0858569592
สวัสดีค่ะ พี่เบนนี่ค่ะ พบกับรายการบ้านการ์ตูนและ ผมไทเกอร์จีมอนครับ ค่ะ เราทั้งสองคนจะมาพบกับน้องๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีพี่ไทเกอร์จิมอนมีอะไรมาสอนน้องๆ เรามีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากกันครับน้องๆ ส่วนพี่เบนนี่ล่ะครับ พี่เบนนี่ก็จะพาน้องๆไปผจญภัยกับปิโกะและของเพื่อนนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่นี่ที่ TCC TV พูดได้ช่อง 8 ค่ะ เจอกันครับ บ๊ายบาย
หุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์จำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้า รางไฟ ตู้ไฟ ตู้สวิตช์บอร์ด รับวางระบบไฟฟ้า ระบบคอมพิวเตอร์ ราคามาตรฐานและยุติธรรม ลองสอบถามดูสิครับ
พบกับผมวิทย์รัตนโกสินทร์ในรายการตำนานพระเกจิครับทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึงเวลา 6 นาฬิกาครึ่งชั่วโมงเต็มๆพบกับประวัติความเป็นมาของเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศที่นี่ที่เดียวแห่งเดียวนะครับรู้ลึกรู้จริงกับสถานีช่อง8 TCC TV พูดได้รายการตำนานพระเกจิครับ
สัยของหลวงพ่อปาน ท่านมีลักษณะของชายชาตรี มีผิวพรรณขาวละเอียด ลักษณะสมส่วน เสียงดังกังวานไพเราะ มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ชวนให้เกิดศรัทธาประสาทะเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งมีความเมตตาปราณีแก่สัตว์โลกทั้งหลาย ไม่เจ้ายศเจ้าอย่าง ต้อนรับผู้คนไม่เลือกเศรษฐีผู้ดีไพร่ ว่ากันว่า บุคคลที่มีจิตใจชั่วช้ามัวเมา หากได้สนทนากับท่านแล้วไซ จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่หลงในยศถาบรรดาศักดิ์ เมื่อหลวงปู่คลายเจ้าอาวาสวัดบางนมโค มรณภาพลง ชาวบ้าน และพระภิกษุสงฆ์ ได้พร้อมใจกันอาราธนาหลวงพ่อปานขึ้นครองวัดบางนมโคแทน แต่ท่านก็ไม่รับ เพราะท่านหน่ายเสียแล้วจากกิเลส กลับแนะนำให้เชิญท่านสมภารเย็น ซึ่งเป็นพระลูกวัด ขึ้นมารับตำแหน่งแทน ส่วนท่าน ขอเป็นพระลูกวัดต่อไปอย่างเดิม แต่เนื่องจากท่านได้สร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นบางนมโค และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย ในที่สุด ความดีของท่าน ทางฝ่ายบ้านเมือง จึงตอบแทนด้วยการมอบถวายสมณศักดิ์ให้แก่ท่าน เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2474 เป็น พระครูวิหารกิจจานุการ โดยมีบรรดาศิษยานุศิษย์ และข้าราชการ ได้นำพัดยศพระราชทานมามอบให้ท่านถึงวัด ตามพระบรมราชโองการ หลังจากท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์แล้ว หลวงพ่อปานท่าน ก็ยังคงวัดปฏิบัติตามปกติ อย่างที่แล้วมามิได้เปลี่ยนแปลง พระนักพัฒนา มีบันทึกแสดงไว้อย่างชัดแจ้ง ถึงการเป็นนักพัฒนาของท่านหลายตอน ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ท่านมิได้อยู่นิ่งเฉย ท่านพยายามสร้างความเจริญให้แพร่ขยายออกไปจากวัดของท่าน เมื่อวัดของท่านเจริญแล้ว ท่านก็แผ่ขยายออกไปอีกตามวัดต่างๆ ทั้งที่มีผู้มาขอให้ท่านช่วย และที่ท่านผ่านไปพบเห็นด้วยตัวของท่านเอง โดยแบ่งออกเป็นสองภาค คือภายในวัด และภายนอกวัด หลวงพ่อปาน เริ่มอาพาธ เมื่อท่านมีอายุได้61 ปี ท่านก็เริ่มป่วย ศิษย์ที่อยู่กรุงเทพ จึงมาขออนุญาตกับทางวัดบางนมโค นำไปรักษาที่กรุงเทพ ที่บ้านคุณหลวงประธานท่องวิจัย ที่บ้านหม้อ รักษาอยู่ประมาณ1 เดือน ท่านก็กลับวัดบางนมโค ด้วยอาการกระปี้กระเป๋า เมื่อหลวงพ่อกลับถึงวัด ท่ามกลางลูกศิษย์ลูกหาที่คอยมาแสดงความยินดี ที่ท่านหายกลับมา หลวงพ่อกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็นว่า ขอแจ้งให้บรรดาท่านทั้งหลายทราบว่า อีก3 ปีต่อจากนี้ไป อาตมาภาพ จะมรณภาพ ในวันแรม14 ค่ำ เดือน 8 เวลา6 โมงเย็น อาตมาจะสงเคราะห์ทุกอย่าง ในด้านคาถาอาคม การรักษาโรคต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้แก่บุคคลทั่วไป เป็นไปในช่วงเวลาสุดท้ายที่เหลืออยู่นี้ ข่าวแพร่สะพัดออกไป ผู้คนต่างหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมานมัสการท่านเป็นครั้งสุดท้าย ตามที่โอกาสยังเหลืออยู่ หลวงพ่อปาน ท่านมรณภาพไปด้วยอาการอันสงบ เมื่อวันแรม14 ค่ำเดือน 8 ปีขาน ตรงกับวันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2481 สิริรวมอายุ 64 พรรษา ตามกำหนด3 ปีที่ท่านได้กล่าวไว้พอดี พระครูวิหารกิจจานุการ หลวงพ่อปานโสนันโท ครองเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโค ตั้งแต่พุทธศักราช 2467 ถึงพุทธศักราช 2480 ถึงแม้ว่าหลวงพ่อปานท่านจะจากพวกเราไปแล้ว แต่ท่านก็ได้ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับคนรุ่นหลัง หรือบุคคลที่เคารพนับถือในตัวท่าน มรดกอันมีค่าควรเมืองได้แก่ 1. พระหลวงพ่อปาน 2. ผ้ายันเกราะเพชร 3. พระคาถาปัจเจกโพ ประวัติการสร้างพระ กล่าวกันว่า ในระหว่างที่หลวงพ่อปาน ฝึกฝนวิชาวิปัสสนากรรมฐานเพิ่มเติมอยู่ศาลาไว้ศพด้านหลังของวัดบางนมโค โดยการพิจารณา อสุภกรรมฐาน ศาลานี้มีสองชั้น ก่ออิฐโบกปูนชั้นบน ใช้สำหรับนั่งกรรมฐาน ชั้นล่าง นำศพคนตายมาวางไว้สำหรับการพิจารณาปลงสังขาร คนนั่งอยู่ข้างบน แลเห็นศพได้ชัดเจน วันหนึ่ง ขณะที่ท่านเข้ากรรมฐานจิตเป็นสมาธิ ได้เห็นตาชีปะขาวเดินมาหา ท่านลืมตาขึ้นดู เห็นตาชีปะขาวถือไม้เท้า บอกให้ท่านสร้างพระพิมพ์เป็นรูปพระพุทธเจ้านั่งสมาธิ มีรูปสัตว์6 ชนิด อยู่ใต้ที่ประทับ คือหนุมาน พญาครุฑ นก ไก่ เม่น และปลา พร้อมกับบอกคาถากำกับแต่ละตัวมาด้วย ท่านจึงได้นำเรื่องนี้ มาบอกคนใกล้ชิด และบรรดาศิษย์ เพื่อถามความเห็น บรรดาศิษย์และญาติโยม ขอร้องให้ท่านสร้างพระขึ้นมาเพื่อเป็นอนุสรณ์ และเป็นพุทธบูชาสืบต่อพระศาสนาด้วย และในระยะเวลาอันใกล้เคียงกันนี้ ท่านอาจารย์แจงเป็นฆราวาสชาวสวรรคโลก ได้เดินทางมาหาหลวงพ่อปานที่วัดบางนมโค บอกว่า จะมาแนะนำวิธีสร้างพระให้ อาจารย์แจงชาวสวรรคโลกผู้นี้ สันนิษฐานกันว่า คงจะเป็นผู้ที่คงแก่เรียน และบรรลุธรรมชั้นสูงระดับหนึ่ง มีสมาธิแก่กล้ามากทีเดียว หลวงพ่อปานท่านย่อมจะต้องรู้ด้วยญาณ จึงขอถ่ายทอดวิชาบางอย่างจากท่านอาจารย์แจง ไปถ่ายทอดวิชากันในโบสถ์ นอกจากจะได้แนะนำเรื่องการสร้างพระพิมพ์ การปลุกเสกแล้ว อาจารย์แจง ยังได้แนะนำการปฏิบัติบางอย่าง ในสายธรรมชั้นสูงให้กับหลวงพ่อปานด้วย เมื่อชาวบ้านทราบข่าวว่า หลวงพ่อปานท่านจะสร้างพระ ต่างก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ บรรดาผู้มีความรู้ทางช่าง ต่างก็แกะแม่พิมพ์มาถวาย บรรดาศิษย์ที่ทราบข่าว ก็ออกเสาะหาวัตถุมงคลต่างๆมาให้ เช่นว่านที่เป็นมงคล และมีสรรพคุณทางยา เกสรดอกไม้ที่มีชื่อเป็นมงคลนาม ตลอดจนพระพิมพ์โบราณ ที่แตกหักชำรุดที่เก็บรักษาไว้ เพื่อให้นำมาบดผสมใส่ในเนื้อพระ นอกจากนี้ บางคน ก็เที่ยวเสาะหาดินขุยปูนาในท้องทุ่ง ขนมาถวายหลวงพ่อ แล้วก็ช่วยกันสร้างพระเนื้อดินเผาออกมาให้หลวงพ่อปานท่านปลุกเสก พระที่สร้างขึ้นมาในระยะเริ่มแรก หรือยุคแรกๆนี้ ทางด้านแม่พิมพ์จะไม่สวย ขาดคุณค่าทางศิลปะ เพราะเป็นช่างฝีมือชาวบ้านแกะแม่พิมพ์ พระพิมพ์ที่สร้างขึ้นในยุคแรกๆนี้ เรียกกันว่า พิมพ์โบราณ ต่อมาจึงได้เสาะแสวงหาช่างฝีมือดีมาแกะแม่พิมพ์ใหม่ มีอยู่หลายคนด้วยกัน ช่วยกันแกะแม่พิมพ์ขึ้น มาคราวนี้สวยงามกว่ามาก เรียกกันว่า พิมพ์นิยม หรือพิมพ์มาตรฐาน นำออกแจกปีพุทธศักราช 2460 พร้อมกับมีสลากบอกวิธีใช้พระมาให้ด้วย นอกจากหลวงพ่อปาน จะได้สร้างพระพิมพ์ด้วยเนื้อดินเผาขึ้นที่วัดบางนมโคแล้ว ท่านยังได้สร้างผ้ายันเกราะเพชร ลูกอม ตะกรุด และแหวนพระ แจกให้กับบุคคลทั่วไป โดยไม่คิดมูลค่าด้วย ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ ของพระพิมพ์ ที่หลวงพ่อปานท่านได้สร้างขึ้นมานี้ ทำให้ผู้คนในสมัยนั้น แตกตื่นฉงนสนเท่ในสรรพคุณ ไปขอรับแจกพระกันมาก บางรายก็สละทรัพย์ตามแต่ศรัทธา และในจำนวนพระหลวงพ่อปานเนื้อดินเผาที่สร้างขึ้น ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า มีจำนวนเท่าไหร่ นอกจากจะสันนิษฐาน หรือพยากรณ์กันว่า มีไม่ต่ำกว่า100,000 องค์ รูปร่างพระหลวงพ่อปาน พระหลวงพ่อปาน รูปร่างสี่เหลี่ยมผืนผ้าลบมุมสี่ด้าน ส่วนบนมีพระนั่งปางสมาธิอยู่เหนือฐานบัลลังก์ ทำเป็นกลีบบัวสองชั้นก็มี ชั้นเดียวก็มี ทำเป็นบัวเม็ด หรือบัวตุ่มก็มี ฐานเขียงก็มี และฐานแบบผสมก็มี ข้างองค์พระ จะมีอักขระด้านซ้ายสองตัว ด้านขวาสองตัว เป็นอักขระขอมตัวนูน คือมะอะอุอุ อันเป็นยอดพระคาถาหัวใจพระไตรปิฎกตรีเพชร มีอานุภาพทางป้องกันอันตราย และทางคงกระพันชาตรี มีอุปเทศการใช้ได้มากมายหลายอย่าง ด้านล่างใต้อาสนะฐานองค์พระลงมา จะเป็นรูปสัตว์พาหนะหกอย่าง คือห่าน พญาครุฑ ไก่ เม่น นก และปลา ในลักษณะที่แบกอาสนะแห่งองค์พระปฏิมา โลดขึ้นสู่อากาศเบื้องบน เพราะฉะนั้น เราจะสังเกตเห็นเท้าของสัตว์พาหนะ หรือครีบของปลา มักจะจรดขอบล่างองค์พระพอดี สัตว์พาหนะทั้งหกชนิดดังกล่าวข้างต้น ยังแยกรายละเอียดปลีกย่อยออกไปอีก เช่นพิมพ์ทรงหนุมาน ยังแยกออกไปเป็นแบบหลายพิมพ์ พิมพ์ทรงไก่ ก็แยกออกไปอีกหลายบล็อก สรุปแล้ว40 กว่าแบบพิมพ์ขึ้นไป ด้านหลังองค์พระ ส่วนมากจะไม่มีอะไร ยกเว้นพระบางองค์ คนกดพิมพ์พระ เขาต้องการให้แลดูแปลกตากว่าองค์อื่นๆเป็นพิเศษ เช่นเมื่อพิมพ์ด้านหน้าแล้ว เขาก็เอาตรายันนูน มากดลึกลงไปในเนื้อพระด้านหลัง เรียกกันว่า หลังยันปั๊ม พระบางองค์ ก็มีการเขียนจานอักขระขอมไว้ก็มี พระประเภทที่กล่าวมานี้พบเห็นจำนวนน้อย ด้านบนขององค์พระ จะมีผงวิเศษ อุดรูไม้เสียบงัดพระออกจากแม่พิมพ์ทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์อะไร การที่พระหลวงพ่อปานมีผงวิเศษอุดพอกที่ด้านบนองค์พระนี้ บังเกิดเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง คือไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน สารคดีอมตะพระเกจิอาจารย์ ได้เดินทางมาถึงท้ายรายการแล้ว เรื่องอัตชีวประวัติของท่าน พระคณาจารย์ในยุครัตนโกสินทร์นี้ ยังมีอีกมากมายด้วยกันหลายสิบท่าน ซึ่งเรา และคณะทีมงาน จะได้นำเสนอท่านในลำดับต่อไป โอกาสนี้ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ บารมีของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ได้โปรดเมตตาประทานและอำนวยพร ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไป สวัสดี
ครับแหมอันนี้ทราบกันไปครบถ้วนและก็สมบูรณ์ทีเดียวนะครับติดตามชมมาพร้อมกันถึง2อาทิตย์ด้วยกันนะครับ3ตอนผ่านพ้นไปนะครับพระครู นะวิหารกิจจานุการนะครับหรือหลวงพ่อปานโสนันโทแห่งวัดบางนมโคนั่นเองนะครับอดีตเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยในเขตอำเภอบางบานนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะเกจิอาจารย์เยอะแยะเลยแต่ว่าหลวงพ่อปานนี่แหละคือเบอร์หนึ่งของที่นี่นะครับท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วว่าความเป็นมาของท่านเป็นมาอย่างไรวัดวาของท่านมีความงดงามอลังการแค่ไหนวันนี้แหมชมรายการเราเสร็จแล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวที่วัดบางนมโคได้ขับจากกรุงเทพไปที่อำเภอบางบานประมาณเพียงแค่1ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองนะครับไปเที่ยวสัมผัส บรรยากาศสมัยที่หลวงพ่อปานยังอยู่เสนาสนะต่างๆมีความงดงามจริงๆครับผมก็มีโอกาสได้ไปแล้วเช่นกันนะครับเอ้าวันนี้รายการนี้ใกล้เวลา6 โมงเช้าสิแม่บ้านคงจะเตรียมกับข้าวกับปลาพร้อมแล้วคงจะเตรียมตัวที่จะไปใส่บาตรพร้อมกันในครอบครัวแล้วนะครับเอาวันนี้ผมวิทย์รัตนโกสินทร์นะครับต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนรายการพระเกจิจะมาพบกับท่านผู้ชมทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึงเวลา 6 นาฬิกาครับอย่าลืมนะครับเช้าๆเปิดมาเลย TC ช่อง8 ทีวีพูดได้ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ